สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ คลิปดวงนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเดือนตุลาคม พฤศจิกายน แล้วก็ธันวาคมนะคะ ของชาวมกรลัคนามกรนะคะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมกรลัคนามกรในโหราศาสตร์ไทย หรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ เราจะอ่านตัวตนค่ะ การงานการเงินสุขภาพนะ แล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์ไว้นิดหน่อยนะคะ เอาไว้เพื่อให้คุณสามารถใช้วางแผนในช่วง สาม เดือนสุดท้ายของปีนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไร อ่ะ ไปเปิดวาร์ปกันเลยค่ะ มาค่ะ เปิดวาร์ปกันมาแล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชาวมกรลัคนามกรในช่วงตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวาคมนะคะ มาดูกันตัวตนของคุณค่ะ ชาวมกรมีไพ่ Strength ขึ้นนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะ พี่มีความรู้สึกว่าชาวมกรกำลังมีความรู้สึกว่าช่วงปลายปีของคุณน่ะ มันมีอะไรที่คุณจะต้องอยู่ในโหมดของการแข่งขัน เพื่อที่จะทำให้ได้มา บางท่านเรื่องวีซ่า บางท่านเรื่องของการแข่งขันเพื่อที่จะเข้าทำงานใหม่ การสอบรับราชการ การเรียนต่อ การส่ง portfolio หรืออะไรก็ตามอ่ะ เพราะว่าในตำแหน่งที่เป็นช่วงปลายปีเนี่ย มีห้าไม้เท้าในตำแหน่งสุภาพ พี่เชื่อว่าสิ่งที่คุณต้องการที่จะได้อ่ะ มันเป็นสิ่งที่ใครๆก็อยากได้ เออ เราไม่ใช่คนที่แบบอยากได้อย่างคนเดียว เพราะฉะนั้นพี่เลยมองว่ามันเป็นช่วงของการแข่งขัน ในช่วงสามเดือนสุดท้ายของคุณนะนะ ในเวลาเนี้ยบางท่านอ่ะใช้เงินไปกับเรื่องของการเสริมทักษะให้กับตัวเองค่ะ ไพ่ Hermit ขึ้นแล้วตำแหน่งมรณะขึ้นเป็นหกดาบ ใช้ไปเพื่อการเรียนรู้ ใช้ไปเพื่อการเสริมทักษะเพื่อพาตัวเองออกไปจากจุดที่เป็นอยู่ณปัจจุบัน อาจจะด้วยเรื่องงานเนาะ หรืออาจจะด้วยเรื่องของการวางแผนในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียน การโยกย้าย อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการลงทุนไปเพื่อการแบบเปลี่ยนน่ะ คุณต้องการที่จะเปลี่ยน ณ จุดปัจจุบันคุณมีความรู้สึกว่าเราก็เก่งในระดับหนึ่ง เอาอยู่ในระดับหนึ่ง แต่มันยังไม่ใช่ best version ของตัวคุณ เพราะในอนาคตอะขึ้นเป็น The Empress สบายใจได้ นั่นแปลว่า ณ สิ่งที่คุณสู้อยู่ในปัจจุบันเนี้ย ต่อให้คุณจะรู้สึกโดดเดี่ยว ต่อให้คุณจะรู้สึกว่าแบบหุยทำไมมันเหนื่อย มันสู้ชีวิตอะไรเงี้ยเหลือเกิน ชีวิตไม่อ่อนโยนเลยอะไรเงี้ย ไพ่ยังขึ้นมาบอกว่า คุณสู้เถอะ เพราะสุดท้ายอ่ะ การสู้ของคุณน่ะมันจะไม่เสียเปล่า การลงทุนไปเรียน การใช้เวลา การเสียสละ ไม่ ไม่ได้ไปเข้าร่วม ไม่ได้ไปสนุกกับเพื่อน อะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วเป้าหมายคุณจะสำเร็จ แล้วหลังจากนั้นนะค่อยมาอธิบายหรือค่อยๆคุยก็ได้ เพราะเกณฑ์ที่มันจะมีโอกาสที่เราจะแบบเกิดไพ่สามดาบอะผิดใจกับคนใกล้ตัวหรืออะไรอะมันมีอยู่ พี่เชื่อว่าอย่าอย่าหายต่อมใช้วิธีอธิบายให้เขาเข้าใจ สมมติเขานัดมาโอ๊ยไม่ได้อะติดเรียนโรงเรียนนี้ขอโทษทีนะเนี่ยมันก็อาจจะเคืองบ้างอะ แต่ว่า พี่เชื่อว่าเป็นสิ่งที่เข้าใจได้นะคะ เคสต่อมามาพูดถึงเรื่องงานกันก่อน เรื่องงานตรงนี้พอขึ้นไพ่เจ็ดไม้อะการงานของคุณอะมันจำเป็นจริงๆนะที่จะต้องอาศัยการทำงานแล้วพิสูจน์ความสามารถเพื่อให้รู้ว่าคุณยังขึ้นหิ้งอยู่ อืมเพราะศุภะเนี่ยขึ้นไพ่ห้าไม้เท้าบางท่านในตำแหน่งในบริษัทอะสมมติมีตำแหน่งว่างขึ้นมาตำแหน่งหนึ่งแล้วกันคนเก่าเกษียณว่าไป หรือแบบเขาไปสู่ตำแหน่งที่สูงกว่าอะไรเงี้ย มีคนหมายตาตำแหน่งนี้หลายคน แล้วก็เจ้านายก็หมายตาไว้เหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณคือหนึ่งในคนที่เขาหมายตาและเข้า semi-final แล้วถ้าคุณต้องการที่จะขึ้นเป็นตำแหน่งตรงนี้คุณทำได้นะ ทำได้โดยการพิสูจน์ตัวเองว่าคุณดีพอ ไปเช็ค criteria มาเลยคุณสมบัติอะถ้าจะอยู่ตำแหน่งนี้สิ่งที่จะต้องมีอะ นอกเหนือจากที่คุณมีอยู่แล้วมันคืออะไรอืมทักษะในการไปเรียนรู้เพิ่มเติมอะเป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆขออภัยเครื่องบินดังสุดใจเลยใช่ไหม อืม ไปไปต่อ คราวนี้ พอจังหวะที่ ถ้าคุณสามารถที่จะพิสูจน์ได้แล้วว่าไม่ว่าเขาจะมีคุณสมบัติอะไร A B C D ไล่ๆลงมาแล้วคุณมีทุกข้อ โอกาสที่คุณจะได้อะ ในตำแหน่งหน้าที่การงานตรงนี้มันมี หรือการสอบการเรียนต่อคุณก็ต้องโชว์ให้เขาเห็นใช่มันค่อนข้างวุ่นวายในเรื่องของการเตรียมเอกสาร เตรียมความพร้อมนะแต่เป็นการวุ่นวายที่สุดท้ายแล้วมันจะได้ใช้ผลลัพธ์จากความวุ่นวายนั้นแล้วมันจะสำเร็จ ไม่มีใคร ชีวิตตีตั๋ว first class ไปตลอดชีวิตดูหนังยังดูซีรีส์ยังอืมถ้าใครดูจะรู้ว่ามาจากเรื่องอะไรเออ ตรงนี้ก็เหมือนกันคุณกำลังจะตีตั๋ว first class สักครั้งคุณต้องลุย เอาเถอะพี่เชื่อว่ามันได้ first class แน่ต่อไปนะคะในเรื่องของการเงินพอขึ้นไพ่ Hermit จะว่าไปอ่ะ ถ้าจะไม่จะจะบอกว่าเงินทุกอย่างมัน flow อ่ะพี่พี่ก็คงไม่พูดขนาดนั้นเพราะจริงๆอ่ะ ชาวมกรอ่ะดาวเจ้าเรือนประจำตัวคุณอ่ะเขาเป็นดาวเสาร์ใช่ไหมแล้วดาวเสาร์อ่ะเขาเคลื่อนไปอยู่ในตำแหน่งการเงินเนี่ยตำแหน่งการเงิน พอไพ่ขึ้นมาเป็น Hermit มันก็เข้าใจ เออคุณค่อนข้างโฟกัสเรื่องของการเงินจริง ลุยจริงสู้จริง แต่พี่มีความรู้สึกว่ามันจะเป็นช่วงที่ได้เงินช้านะ อืม การเงินน่ะพี่มีความรู้สึกว่าจะได้เงินช้าแล้วถ้าคุณคาดหวัง คาดหวังเรื่องเงินน่ะ จาก คนใกล้ตัวคนรอบตัว อย่าคาดหวังซะทั้งหมด ถ้าตั้งใจเหมือนจะซื้อของใหญ่อะไรเงี้ย ซื้อบ้านซื้อรถหรือแบบซื้อที่ดินหรือเงินก้อนอะไรที่มันเกินจากที่คุณเก็บไว้ตั้งแต่แรกอะ เจ็ดเหรียญอะ พี่มีความรู้สึกว่า ไม่อยากให้เสี่ยง เพราะมันมีเกณฑ์ดีเลย์นะเนี่ย แล้วมันมีเกณฑ์ที่แบบถ้าไปทวงอะอาจจะไม่ได้ เออ หรือถ้าให้เงินใครยืมไปอะเผื่อใจไว้เลยว่าไม่ได้คืนตรงตามที่ที่เราตั้งใจ คำว่าไม่ได้คืนตรงอ่ะ หนึ่งอาจจะดีเลย์ หรือสองเป็นไปในจุดที่แบบไม่อยากไม่อยากใช้คำว่าหายตอบอ่ะ แต่พี่ว่าคืนช้า อืม หรือถ้าคืนมามันจะไม่ได้ มันจะไม่ได้กลับมาเป็นก้อนเหมือนตอนที่เราให้เขาอ่ะ อืม มันจะเป็นเวอร์ชั่นทยอยมา แต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้ว่าเนี่ยเพื่อนเราญาติเราพี่น้องเราเขาเดือดร้อนจริงๆอ่ะ คุณต้องเผื่อ ตรงนี้ไว้ด้วยอ่ะว่าแบบช่วยช่วยได้ในเกณฑ์ที่ เราจะต้องไม่ไม่ไปคาดหวังว่าถ้าเขาไม่คืนเราอ่ะณช่วงระยะเวลาไอ้สามเดือนเนี้ยเราจะเดือดร้อนอันเนี้ยเราจะตึงแน่ๆคุณต้องกะให้ดี อืม นะคะเพราะมันมีเกณฑ์ดีเลย์จริงๆ แล้วบางคนอ่ะ มันคือจังหวะที่มันเงียบไพ่ Hermit อ่ะ การเงินเงียบ ถ้าเป็นไปได้อ่ะเขาเรียกว่าอยู่ในจุดที่เหมือนตัวคุณเองก็ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างจริงๆอ่ะไพ่สามไม้ขึ้น ลองมองดูว่านอกเหนือจากสิ่งที่เราทำอยู่แล้วในปัจจุบันน่ะหน้าที่การงานของเรามันต่อยอดอะไรได้บ้างเพราะเห็นเลยว่าช่วงปลายปีคุณจะเริ่มแบบมองหาอะไรที่ ที่มันแบบ ทำได้มากกว่านี้แล้วก็มีเกณฑ์ด้วยที่จะได้ไปเที่ยวในที่ไกลๆเพื่อผ่อนคลายตัวเองไม่ต้องกลัวนะ แต่สิ่งหนึ่งไพ่เหมือนขึ้นมาบอกว่าทั้งหมดที่สำคัญน่ะ จะพาไปสู่สิ่งที่ทำให้เราซอฟต์ขึ้นสบายขึ้นคือเรื่องของความมั่นคงนะ มีทั้งเจ็ดเหรียญมีทั้งคิงถือเหรียญตรงนี้ด้วยนะ ชาวมกรนะอ่ะ ไปดูซิอีกอันนึงโรคภัยไข้เจ็บค่ะตำแหน่งมรณะขึ้นเป็นหกดาบพี่มีความรู้สึกให้ระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับพวกฮอร์โมน อืม ฮอร์โมนของเราความ ความสวิง หรือสภาวะที่เรารู้สึกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรา happy เดี๋ยวเราไม่ happy มันจะมีความสวิงบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งพี่มองว่าส่วนมากอะไพ่หกดาบอะที่เกี่ยวกับพวกฮอร์โมนอะ หรือ เรื่องของ โรคลมต่างๆอะ กรดไหลย้อนความดันระบบประสาทอะไรเงี้ย จริงๆอะส่วนหนึ่งมันมาจากการใช้ชีวิตของคุณด้วยมาก่อนคุณอาจจะอยู่ในช่วงที่ทำงานหนักเยอะๆนึกออกไหม อยู่ในช่วงที่ทำงานหนักเยอะๆแล้วก็ เพื่อที่จะแบบอ่ะเป้าหมายการประสบความสำเร็จหรือเพื่อความมั่นคงอ่ะแต่ก็ให้ระวังเพราะว่ามันก็มีเกณฑ์ที่แบบทำงานหนักเยอะๆมากๆใช้ร่างกายเยอะๆมากๆพาความผันผวนเข้ามาในวงจรการใช้ชีวิตของคุณเยอะๆสุดท้ายบางทีการเงินของคุณมันจะไหลไปกับเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาล พี่มีความรู้สึกว่า บางจุดอะใช้คำว่าเอาแต่พอดีจริงๆ พี่เข้าใจว่าหลายๆคนมีค่าใช้จ่ายหรือมีอะไรหลายอย่างเข้ามาในชีวิตเยอะ แต่เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะคุณจะรู้ได้ว่าคำว่า ไม่เสียไปมากกว่านี้ มันอาจจะดีกว่าได้นะคะ มาในเรื่องของความรักค่ะ ความรักมีไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามาเนาะแล้วก็ในอนาคตมี The Empress มี The World เป็นตำแหน่งลาภะเชียร์ต่างชาตินะ <laughs> ถ้าใครก็ตามที่กำลังแบบพี่เนี่ยหนูนี่แหละกำลังสู้ทำพาสปอร์ตสอบวีซ่าทำการเรียนต่อเพื่อที่จะได้ไปที่ต่างถิ่นแดนไกล ได้ไปที่ต่างชาติเผื่อจะไปเจอใครสักคนเออพี่ก็ว่าคุณจะน่าจะได้เจอใครสักคนจริงๆอ่ะไปเถอะ <laughs> ไปเถอะสู้นะคะจะได้มีใครสักคนก้าวเข้ามาในชีวิตแล้วก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าชีวิตฉันได้รับการดูแลสักทีอย่างนี้เป็นไปได้นะเพราะในตำแหน่งวินาศอะพอมันขึ้นไพ่เด็กถือถ้วยขึ้นมา นั่นแปลว่าใครสักคนที่จะเข้ามาเหมือน ทลายเกราะภายในใจของคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ คุณมีความรู้สึกว่าไม่ฉันแกร่งขนาดนี้ยังไงฉันก็ไม่แพ้หัวใจอย่างเธอหรอกแต่คุณจะแพ้เขา แน่นอนเลยหน้าไพ่คุณจะชอบเขาเขาจะเมลมีคุณได้ เขาจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าอยู่ใกล้เราละลาย อยู่ใกล้เรารู้สึกแบบเออเนี่ยแหละ คนคนนี้แหละเข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกเหมือนอยากมีความรักอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย พี่ว่าคุณสามารถทำพลังงานตรงนี้ให้ดีได้เพื่อเป็นการดึงดูดคนที่ศีลเสมอกับคุณเข้ามาอยากได้คนแบบไหนจงเป็นคนแบบนั้นอะง่ายๆอืมไม่ต้องไปมูที่ไหนหรอกอยากได้คนแบบไหนจงเป็นคนแบบนั้น ถ้าคุณเชื่อว่าศีลเสมอแล้วเจอกันเป็นเรื่องจริงอะ เหมือนเราคบกับใครอะ เราก็มักจะเป็นค่าเฉลี่ยของคนที่เป็นแบบเพื่อนเรากลุ่มนั้นๆถูกไหมจริตมันตรงกันเรื่องคู่ก็เช่นกันนั่นแหละเพราะว่าคำว่าปัตตนิอ่ะมันแปลว่าคู่ คู่คู่ครองหุ้นส่วน partner ไงเออมันไงมันเหมือนกันนั่นแหละแล้วก็อีกอันหนึ่งถ้าใครก็ตามที่มีความรู้สึกว่า จริงๆฉันก็ อยากได้ partner หุ้นส่วนหรือการคุยกับต่างชาติ พี่ว่ามีเกณฑ์ที่จะได้แต่คุณต้องไป fight เยอะๆจริงๆมีเกณฑ์ที่ได้แต่คุณต้องไป fight เยอะๆ เพราะว่าที่คุณหมายตาใครๆก็หมายตาเช่นกัน เห็นแบบนี้เป็นช่วงครึ่งปีที่คุณน่าไม่ใช่ครึ่งปีเป็นช่วงสามเดือนสุดท้ายที่คุณน่าจะแบบค่อนข้างโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินได้เยอะส่วนเรื่องของความรักอาจจะมีเข้ามาแต่พี่ว่าน่าจะโดดเด่นแถวๆแบบหลังมกราไปแล้วมากกว่า อืม ให้เรามัดระวังเรื่อง ผิดใจกับผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่แบบ มีวุฒิภาวะสูงกับเรามากๆ ไม่อยากให้ไปเถียงแต่ว่าบางทีมันอาจจะเลี่ยงไม่ได้นะ สามดาบในสหัสชะกะ ห้าไม้ใน สุภะเนี่ยมันก็ยาก อืม เห็นอะไรแบบนี้ น่าจะครบแล้ว ประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันไพ่แนะนำอะไร ไพ่แนะนำอะไรคะ ชาวมกร ไพ่แนะนำอะไร ไอเดียบรรเจิด เอาจะบินออกมา อ่ะ เอาอยู่ สเตนเนี่ย เหมือนกันเลย การมีสติอ่ะคุณมันช่วยคุณได้ทุกอย่างแหละ พี่มองว่าอย่างนั้น มันสามารถทำให้เรื่องใหญ่กลายเป็นเรื่องย่อมได้นะ ขอแค่คุณมีสตินะ ไม่จำเป็นต้องรีบอะ หน้าไพ่ไม่มีความรีบเลย ขึ้นอะไรมา พุ่งทะยานแล้วก็ ไพ่กุญแจ ทำช้าแต่ทำสิ่งที่ถูกอะ มันจะดี เพราะถึงเวลาเมื่อคุณไม่ต้องแก้ไขอะไรอะ มันก็คือการที่คุณจะสามารถทำมันไปได้ด้วย ด้วยความรวดเร็ว ในเวลานี้ชาวมกรสามเดือนสุดท้ายของคุณสำหรับปีนี้น่าจะเป็นสิ่งที่คุณมีเป้าหมายอะไรบางอย่างแล้วอะ แล้วเป้าหมายของคุณอะพี่พูดไว้เลยนะ ว่าเออคุณคิดถูก ใช่ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำเพื่อการเปลี่ยนแปลง มันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเราอะทำได้จริงๆเหรอ เราเคยได้อยู่ในเลเวลนี้อะไรเงี้ย ทำได้ ทำได้ และในวันที่คุณทำได้คุณจะแทบไม่เชื่อตัวเองเลยว่าแบบโหยฉันมาไกลอะ ฉันมาไกลได้ขนาดนี้เลยเหรอ อืม ประมาณนี้แหละ พี่เอาใจช่วยคุณนะ พอพี่เห็นในหน้าไพ่ตรงนี้แหละ แล้วมีความรู้สึกเนี่ย ไพ่ขึ้นคีย์อ่ะ มันแปลว่าแบบมาถูกทางแล้ว ใช่แล้ว แล้ว The Empress อีก The World มาอีกอ่ะ ปุตตะลาภะเนี่ย ดีเลย อืม เพราะฉะนั้นลุยนะคะ ชาวมกร ถ้าคุณกำลังเหน็ดเหนื่อยหรือสู้อะไรอยู่ในเวลานี้ บอกไปเถอะว่าแบบ เอ้ย สู้แล้วเราจะชนะนะ ประมาณนี้ นะจ๊ะ โอเค จบไปแล้วค่ะ สำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาคมของมกรลัคนามกรนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ พี่ลงคลิปที่ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ